สวัสดีครับ <coughs> ชมบรรยากาศสนามตะกร้อ วันนี้นะครับผม สนามบรรยากาศเยอะ แยะนะครับ สนามนี้ มาชมกันต่อคร่าวๆเลยนะครับ โอ้ อะไรนะครับ กรอบถอดใจแล้วนะครับ แต้มหกต่อหนึ่งนะครับ โอ้โห สกายคิกลูกนี้ดีนะครับ เอาละครับ เปิดหลังคาแล้วนะครับ โอ้นะครับ สนามนี้มีหลังคาด้วยนะครับ เปิดหลังคาแล้วดูโล่งไปเลยนะครับ ทักทายสมาชิก ทุกท่านด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับ ฝาก คอมเมนต์ได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ โอ้โหนะครับ บรรยากาศดีนะครับ สนามนี้โล่งนะครับ เปิดหลังคาแล้วก็ดูแล้วโล่งๆนะครับ เห็นว่ากล้องสั่นๆนี่ไม่ใช่แผ่นดินไหวนะครับ มือแอดมิน ขยับ <laughs> มือสั่นนะครับ ไม่มีขากล้องนะครับ เอาละครับมาชมกันต่อนะครับพี่สินจะได้เสิร์ฟนะครับ สินเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟดีนะครับ ยกมาครับลูก sky kick ลูกนี้ติดเกี่ยว พี่กอบ ตีหัวมาเรียบร้อยแต้มอยู่ที่สามต่อเจ็ดนะครับขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับสามต่อเจ็ด เอาละครับหลังจากที่นำไปหกต่อหนึ่งนะครับเปลี่ยนข้างไปแล้วก็ได้แต้มขึ้นมานะครับสามต่อเจ็ดนะครับพี่สินเสิร์ฟเข้ามา ทางนี้ ยกขึ้นไปปาดเขียวโอ้โห ปาดใส่ขานอกเลยนะครับลูกนี้ เอาละครับสี่ต่อเจ็ดนะครับไล่มาแล้วนะครับ ตะกร้อสิบสองลูนะครับไม่เข้าใครออกใครนะครับ ลูกนี้คำฟาดโอ้โห แล้วครับทางนี้ค่าไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ เอาละครับห้าต่อเจ็ดนะครับแต้มขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพี่สินจะได้เสิร์ฟต่อนะครับ สินเสิร์ฟเข้ามาเปิดหัวได้ยกขึ้นมา sky kick ลูกนี้โอ้ยต้องลูกอย่างนี้นะครับลูกถนัดของเขาเลยนะครับ sky kick เสิร์ฟยอดไม่ข้ามนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับห้าต่อเจ็ด เท่าไหร่
ถุงละสี่สิบ
เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้
เอาไส้ไก่หรือไส้ถั่ว
เอาไส้รวมได้ไหมมีไหม
นี่
แล้วผมเอาตังค์ให้
อันนี้รวม
ถุงละ สี่สิบโอเค เอาละครับมาชมกันต่อนะครับ เอาละครับติดเกี่ยวหลังเท้าได้นะครับ ว่าแรกข้ามกันครับบาดเกี่ยวลูกนี้ไปไหนโอ้โหลงนะครับ สวัสดีครับทักทายทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับในเพจ YouTube ของ Thaikla Channel ของผมนะครับ เอาละครับ ชมกันต่อนะครับแต้มอยู่ที่ห้าต่อเจ็ด พี่สินจะได้เสิร์ฟ เสียนเสิร์ฟเข้ามาเปิดหัว เอาละครับวิ่งยกขึ้นมา sky kick ลูกนี้ยังติดเกี่ยว พี่กอบแปะข้ามมาก่อน ฟรีบอลนะครับลูกนี้เอาล้นพี่สินทำไงโอ้โหล้นข้ามมานะครับ เสียนะครับ ถ้าล้นข้ามมานี่คือเสียนะครับเพราะว่าแลกข้ามกันนะครับ เสิร์ฟได้ทุกคนนะครับแต่ว่าแลกข้ามนะครับ เอาละครับพี่กอบปาด ปาดไม่ข้ามนะครับแต้มอยู่ที่แปดต่อห้านะครับ เสิร์ฟเข้าไป แต่ยอดดี เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับห้าต่อแปดแต้มยังไม่ไกลนะครับเมื่อกี้หกหนึ่งยังตามขึ้นมาได้นะครับ ตะกร้อสิบสองรูนะครับไม่เข้าใครออกใครนะครับ อยู่ที่จังหวะนะครับ เสียนเสิร์ฟเข้าไปเปิดหัว ยังยกขึ้นมาได้ล้น พี่ปานพี่กอบต้องยกเล่นเองนะครับแปะข้ามมา ลูกนี้ฟาวเห็นเห็นนะครับลูกนี้ เอาละครับแต้มขยับขึ้นมาเลยหกต่อแปดแล้วครับนี่แหละครับ สีสันตะกร้อนะครับนี่นะครับบรรยากาศของสนามตะกร้อ เอาละครับมาชมกันต่อนะครับพี่สินเสิร์ฟเข้ามา ยกขึ้นมาลูกนี้ สกิดนิดเดียวลง เอาละครับล็อกไว้ได้นะครับแปดต่อหกนะครับ ยังอยู่ที่แปดต่อหกอยู่นะครับ เสิร์ฟเข้ามา ยกขึ้นมาพี่ปะ พี่กอปาดเข้ามาติดเกี่ยวสกายคิกนี้ติดเกี่ยว เกี่ยวแง่งนะครับไม่ขึ้นนะครับ เก้าต่อหกโอ้โหขึ้นไปอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับ เก้าต่อหกนะครับ พี่กอปาดยังติดเกี่ยวทางนี้นะครับยกขึ้นมาสกายคิกลูกนี้เรียบร้อยดี แต้มขยับขึ้นอีกหนึ่งแต้มเป็นสิบต่อหก เอาละครับ ติดต่อหก พี่สินยกขึ้นมาพี่กอบกระโดดเคลียร์เหมือนกัน เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับหกต่อสิบนะครับ พี่สินเสิร์ฟเสิร์ฟเข้ามาเปิดขึ้นมายกสกายคิกลูกนี้ ลูกนี้ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับขอให้ยกแค่นี้ก็แค่สกายคิกนิดเดียวเองนะครับ พี่กอปาดยังติดเกี่ยวอยู่ โอ้โหเตะคำฟาดได้นะครับลูกนี้ เอาละครับสิบเอ็ดต่อหกนะครับขึ้นแท่นได้สำเร็จนะครับ ขานอกก็เยอะนะครับดูนะครับขานอกครับ เอามาชมกันต่อนะครับสิบเอ็ดต่อหกนะครับจะเกมหรือไม่นะครับลูกเดียว เสือเข้าไปพี่กอบเปิดพี่สินยกขึ้นมา ปาดเกี่ยวเข้าช่องกลาง ปาดไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับพี่กอบวันนี้ เป็นยังไงนะครับ มือปาดฝั่งทางโน้น ยังล็อกไว้อยู่นะครับหกต่อสิบเอ็ด เสิร์ฟเข้ามา โอ้โหเขี่ยไม่ถึงนะครับแต่ยกล้นได้นะครับ เอาละครับลูกเกมครั้งที่สองนะครับ สิบเอ็ดต่อหก เสิร์ฟยงหลังไปพี่กอบเปิดหัวไหลหลังไปยังยกเข้ามาได้พี่กอบปาดปาดลอยๆมาอย่างนี้เขาก็เกี่ยวสิครับ เกมไหมลูกนี้เตะออกไปเลย ยังล็อกไว้ได้นะครับ หกต่อสิบเอ็ด สินเสิร์ฟมาอ๋อ ลูกเกมครั้งที่สามนะครับ เอานะครับ <laughs> ฝั่งนนเจนางเป็น โค้ชให้พี่สินนะครับ พี่สินเสิร์ฟเข้ามาสกายคิกลูกนี้เรียบร้อยดี เขาเรียกว่าลูกอะไรนะครับสกายคลิกหรือเปล่าครับลูกนี้เอาละครับจะเกมหรือไม่ครับลูกนี้ ยังอยู่นะครับยกไหลเข้ามาไม่กอปาดเต็มตือนี่แหละครับต้องปาดน้ำหนักหน่อยนะครับ ถ้าปาดไม่มีน้ำหนักนี่เขาเกี่ยวได้นะครับอย่างล็อกไว้อยู่นะครับหกต่อสิบเอ็ด โอ้โหจำลิบลูกนี้ แต่ก็ ยังไม่เกมนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับไม่รู้ว่าเกมครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับครั้งน่าจะครั้งที่สี่แล้วนะครับ โอ้โหปาดดีนะครับมาปาดดีอะไรช่วงท้ายนี่นะครับ ยังล็อกไว้อยู่นะครับหกต่อสิบเอ็ด เปิดไหลหลังมายังยกได้นะครับตีหัว สะกิดนิดเดียวข้ามไปเลย เอาละครับเกมครั้งที่ห้านะครับ เอาละครับสิบเอ็ดต่อหก โอ้โหเสิร์ฟกินพี่สินลูกนี้เรียบร้อยดี เป็นอันว่าเกมนะครับสิบสองต่อหก ขอบคุณที่มารับชมด้วยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ทางสนามเรา เยอะนะครับ นักกีฬาท่านผู้ชม มากมายหลายตานะครับ เอาละครับขอตัดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมารับชม กันคู่ต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ